บัดนี้วันที่29พฤศจิกายน2567เป็นวันที่8ข้าพเจ้าในชยุทธพงศ์ฮิรันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคคะาพยัญชนะบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งสมันตาจักรวาเสสุอัตตาคันฉันตุเทวตาสัตตมังสุมุมิมุนิลาชัสสะส,สุนันตงุงขักสักขขะโมคทัง สักเคกาเมจลูเปคาลิสิขะละตะเตจจันตะลิเคเมวิมาเนทีเปละเทจะคาเมตะลุวนะขะหะเนเคหะวัตถุมหิเคเตคุมาจะยันตุเทวาชะละทะละวิสะเมยักขะทะพะนาคา อัญชิตาสติเกยังมุนิวะละวะจันงสารโวเมสุนันตุธรรมังสะวะนากาโลอะยัมพันธันตาธรรมะสะวะนากาโลอะยัมพะทันตาธรรมสะวระนากาโลอะยัมภะทันตาบทที่สองนโมตสสะพะวะโตรหัตโตธรรม สัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสะภควะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสะภควะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะบทที่สามพุทธทางสารนังกฉามิธรรมมังสารนังกฉามิสังฆังสารนังกฉามิทุติยัมปิพุทธทางสารนังกฉามิทุติยัมปิธรรมมังสารนังกฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกฉามิตติยัมปิพุทธทางสารนังขฉามิ ตติยมปิธรรมังสารนังขชามิตติยมปิสังฆังสารนังขชามิบทที่สี่นัตถิเมสารนังอัญังพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญังธรรมโมเมสาระนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวังเอเตนะสัจจวันเชนะโสติทิโสติเมโหตุสัพพทาบทที่5้เอวังเมสุตังเอกะสัมายังภะขาวาสักเกตสุลิหลันติกะปิลิวัตุสมิงมหาวานะมหตาภิกขุสังเคนะ สัจะสัสทิงมันจะปฏิหิภิกุสเตหิสัเพเ,เหวะอรหังเตหิตทัศหิจะโลกะทาหุติเทวตาเยยุเย,ยนสัตนิปติตาโหติภักขวันตังทัศนายะภิกุสังคัญจะตัชโคจตุนางสุทาวะสังกานิยากานางังเทวนานังเอตโหสิยังขะ อะยังโขภะควาสังเคสุวิหารติกาลาปิวสมิงมหวานีมัทาตาพิขุสังเคนะทัมตะมันจะเตหิเตพิกุสะเหิเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกะตูหิเทวตาเยบุเยนนะสนิปติตาโหติภะควันตัง สาทะนยาภิขุสังคันจะยันนูนะมะยมปิเยนะภะควาเตนุปะสังกะเมยะมะอุปสักะวัตวาพระขะวันโตสติเกปัจเจกะทถาภาเสยมะมาติอคโทตาเทวตาเยยะทปินมาภะลาวาอุดิโสสัมมะสิตาวาพาหัง ปาสาเลเยะปาสาัิตังภวาะหังสม,มิเชเยเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตาละหิตาพคะวะโตปุริตโตปาหุตตละหังสุอะทะโหตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวะเทตวะเอกังตังอสุลัง เอกังตังทิตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังขัถังอะาสิมหาสะมะโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคาตาอัคตมหิหิอิมังธัมมะสัมยังทันติตาเยวะอะปะราชิตาสังติ อะคโธปราเทวตาพระขะวโตสันติเกอีกมังคะทางอภาสิตะละพิขโวสัมาทัตหะถุงจิตตังอัตโนอุชุกะมังกะสุสารทีวะเนตานิขะเหตวาอินทีตะยานิละขันติปัตติตาติอ,อ,อะโคตอะคทโธ อัปปาราเทวตาพระขววโตสันติเกอีกมังคะทังอภาสิ์เฉตวาลังเฉตวาปฎิคังอิทะทีลังโอหังจะไม่ชาเตจะรันติสุทาวิมาลาทักมาตาสุทันตาสุสุขนาคาตอัคคโธอัปปาราเทวตาพระขววโตสันติเกอก อิมังค์ทางอภพิภาสิเยเกติพุทธังสระนังคตาเสนะตะขะวัสสติอปะยะภูมิมิงปหายะมนุสสะหังเทวกายังประลิปุปเลสันติเตติอัคโธปควาภิกุอามันเตสิเยหุเยนะพระ พิขเวทัสสาสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหติตะัคะทะตังทัสสนะนานยะพิขุสังคัญจัเยปิเตพิขเวอเหสุอะตีมันทางทาหังอะระหัตโตสัมมาสามัมพุทธาเตสัมปิภคะวะตังตังนางเอตมะลังมาเยว,วะเทวตา สันนิปติตาอาหาสุอเหสุเสยทาปิไมหังเอตาลหิเยปิเตภะคะเวพระวิสันติอานะขะตะมัทนานังอระะหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวานังเอตะปละมะเยว,วะเทวตาสันนิปติตาจะวิสันติเยสยะเะยชปิหงังเอตาลหิอาจิ สามิภิกขเวเวทวะยาการาังนามามิกิตติยะาสาัมามิภิกขเวเวทวกายานางังมานามิเทลิสะมิภิกขเวเทวยาการังนามามิามาววตั้งสุนาทะสาธุกลังมณสิกะโลทะภาสิสามิติเอว,วังมเตติโขเตภิกุปภะวา ปจ,จังโสสุภคะวาเอตัทะโวจะสิโลกะมะนุกะสามิยะทะมุภาตะทันจิตาเยสิตาคิริภะตังปาลิป,ปาปหิตาตันตายาปะหิตาปุสูสีวหาวะวะีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน อาโตภะภะนะสาทุทาวิปสัน,นมาณวิลาพิญโยปจ,จะสะเตยักตะวาวะเนกาปิละวะทะเวตะโตอามะยะติสัทธาสาวเกสารณีละเตเทวกายะอภิกันตาเจวิธานฐานะพิกะโวเตจัปปะมังกะลุงสุตวา พุทธาสารานางเตสัมปาตุละพุยานังอามานุสานะทัศนังอปเปเกสตะมัทขุงสหสังอัทธสันตะดิงสต,ตังเอเกสห์สนานังอามานุสานะมัทธสงอปเปเกนางตะมัทธทุงจิสาสภะภุกาภะหุง จจะสัมพังอภิยายะวัตติวานะจักขุมาตะโตมอามะปันติยาสัทธาสาวเกสารณีระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานณทะพิขาโวเยโหหังกิตตยะสัมมิทิลิคาหิอนุปะพะโสสัตะ สะหะสาวะยาขาภุมมากาปิละวันทวาอิทิวันโตสุติวันโตวันะวันโตยะส,ะสัโนโมทมาณะอภิกามงพิกุตังสมิงติงมะนังฉะสะหะสาเหมวะวตายาคานะธนะตะวันนิโนอิจิวันโตสุติวันโตวันะวันโตยะส,ะสัโน โมทะมานะอภิการมุงพิขุนางสมิงติงวะนางสาตาริสาตาคิรา,า,าสิติหันสายัขานานะตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตนะสสิโนโมทะนะมาอภิการมุงพิขุนางสมิงติงวะนางอิเจเตสะพระสะสาหัสสายขานานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสะสิโนโมทมาณาอาภิกรรมพิขุนางสมิงติงว่านางวเวสามิตาปัจจสตายักขานัตน,นาณนตะวันนิโนอิทิวันโตชุติวันโตวันณะวันโตยะสสิโนโมทมานาอาภิกรรมพิขุนางสมิงติงว่านางกุมพิโลราชะขะหิตโก เวปุระสะัสสนิเวสนังพินโยนางสตัตตะสัตหัสังยักขานาังปะดิรุปปาสติกุมพิโลราชาคะอิโกโศปะคะสัมิงติงวะนังปุริมัจจทิสังราชาทตารถโทปาสาสติคันทัพพระนางอาธิปติมหาราชายสสิโนโปุ ปุตตาปิสังตัสสะพระหกโกอ,อิทะมานาพระหพะนาอิทิปันโตสุติปันโตวะนะวันโตยะสสิโนโนทะมานาอาภิกามงภิกขุนางสมิงทิงวะนางทักขิในจะทักสังราชาพุทโโหปัตปัถาะสติคุมพาทานังอาภิปติมหาราชายะสสิโนปุตตาปิตัสสะพระหกโว อิทธามานาะัพภะลาอิทิมันโตสุติปันโตว,วันะปันโตยะสสิโนมธะมานาอาภิการมงุงพิโคนางสมิงติงวนงังปัจฉิวัจจิราชาวิรูปโขปะสาตินาคนาคานางอาธิปติมหาราชายะสสิโสปุตาปิตัสสะพภะโวอิทธมานาหัพภะลา อิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสสิโนโมทะมานาภิกามงภิกุนังเสียงติงวนางอุตตะราชธิราชาอุเกกุเวโลตัดระษาสติยักขานางอาธิปติมหาราชายะสสิโสปุตปิตตาปิตตะพระหาโภอ,อิทะมานะพระหพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทะมานาพิกามุพิกุนังสมิงติงวะนางปุริทกสังตัฏทัสโสทักขิเนวิลุหะโกปัจิเมนะวิรุประโขกุเลโลอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัทะ,ทะละมะนาอัตถสุวะเนกาปิละวันทะเว เตสังมายาวิโนทัสาอาคูวันจะนิกาทัสสะสัทธามายากุเตทุเวเกทุวิภุจะพิภูโตสหจันทโโนกามะเสโทจะตินุมันทุมันนิมันทุจะปะณโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมติลิจิตาเสโนจะขะทัโพน โราชาสะโนสะโคอาคูปัจจสิโคเจวะติภะลุสุริยะวะจัจสาเตเตจัตเยชะลาชาโนคัตถาสหรา,าชูภิโนโมภนาหาภิกามุงพิกุนางสมิงติงวะนังอะคา อาคูนระสานาคาเวสลาสาหัตตะสัตกากัมพะละสาตาลาอาคูปายคาสาหายาติพิยาณุนาทัตสะท,ะท,ะท,ะทะจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาคโคโสปคาสมิงติงวะนังเยนาคารเชสาหาสารันติ ทิพาทิชาปะคิวิสุทธะคูเาา่เวหสาเปหยะสาเตวนะมัชชะตาจะติลาสุปณาอิติเตสนังอภยันตะทาณนะคราชานะมาสิสุปันตะโตเขมะมัตกะสิพุทโธสหาติวจายุปะวันตา นาคาสุปนาสารนังมะกะสุปุทังชิตะชิตาวะชิระหัตเทนะสะมุทังอสุราสิกตาพาตะโลวัสวัตเสตอิทิมันโตยสะสัสิโนการะกัญชามหามัสมิงอสุลาธานะเวทะสาเวปกจิตติสุจิตตจัปหาลาโทนะมุจิสหสัสตตจัต พระลิตานังสัพเพโรเจนะมากาณสันติตวาพระดิงเสนางปาหุปภะ,ะมุปภามุสะมะโยธานิหันเตภิกขุนางสมิงติงวะนางอาปาจาเทวาปัตวิจเตุวาโยตคาฆะมุวะลุนาวะลุนาเทวาโสมุจะยาสาสาหาเมตากะลุนากะอิกา อาคูเทวาสสิโนทัสเตเตทัสถากายาสเพนตะวันนิโนอิทิวันโตจิติวันโตวนาวันโตยสะสสิโนโมทมานาภิกาะุภิกขะนางสมิงจิงวังเวถูจะเทวาสัทถ์ดีจะอาสมายะคุเทยะมาจันทะสุปานิสาเทวาจันทะมาปูปุริขิตาสุริยสุปานิสาเทวา สุริยะมาคูปะลิกิตานักขิตานิปุลิตวาอาคูมันทะวะลาหากาวาสุนังวสาวเซโถสักกะปะสักโปขาขะปุริะโทเทเสเตท,ทะสัทธากายาสเพนันทะตปะณิโนอิธิปันโตสุติปันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมน,นะมานาอภิกุณังสมิงติงวงัง คาถาคูสหพูเทวาสาระมคะิคาลิวะอดิตกายโยจโลชาจะอุมาปาปะอุปปพะพานิพะสิกโนวะลุนาสหธรรมาจะอัจุตาจะอนะเชนะชะกาสุเรยะลุกลุกจิลาอาคูอาคูวสะสะเนสิกโนทัสเตทตท,ทัสถาากาาา สัพเพนันตาวันนิโนสัพกุธิมันโตสุติมันโตวัน,นะวันโตนะสัสิโนโมทมามนาอาภิการมุมพิกุกนางสมิงติงว่นงานางสัมมาณะมหาสัมมานามนุษามน,ามน,ามนาุสุตาตะมาคิดทาปะคูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอาคูชาคูและหะโยเทวา เยจโลหิตวาสสิโนปารคาปะหาปารคาอาคูเทวยัะสิโนทัศเตทัศยาทายากายาสเพนตาวันิโนอิทิมโตสุติมโตวันะวันโตยัะสิโนโมทะมานาอภิการมุงภิกขุนางสิงหติงวะนางสุกากาลุมหาลุลุกนาอาคูเทวนัสาสาหะ โอทะคันหาปาขะกับขถาอาคูเทวจิวัคนาสะทันมัตตาหาละขะชามิสักกาย,ายะสะสิโนฐานะยังอาคาปะชุดโนโยติสาอภาิสวัตสติเทเสเตทัศถายากากายาสเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมโตจุติมโตว,วน,นะวนโตยะสะสิโน โมทะมนาอภิการมงพิขุนางสนิงจริงว่านางเขมิเขมิยาสุสิตายามากันทกกยายะสัสิโนสัพเพตกาลามะเสถาโชติมานะจะอาสวานิมานะะติโนอาคูอาคถาปาริมิมิตาเชเชเตทัสสะถากายา สัพเพนะน,นตาวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนะมันโตยะสาสิโนโพทัตมานาอภิกมรมพิปุนางสนิติงวะนงางสัทเทเตเท,เทวนิกายาสัพเพณนะทันติวันนิโนณนะมันวะเยนะอาคุงสวงจะเยจัดเชสสิสาส,ส,าสาหาปลุธิชาติมังคีลังโอทัติมะ นะมานาสวังทักขิมีตะละตังนาคังจันทังวะอสิตาติพิสุหมมะปะราัตโตจะปุตตาอาธิมันโตสหสันนกุม,มาลาติโสจะโสปะสะมิงติวะนงังสหสัพภะโลกานางังมหาวัตพิติทิติอุปป,ปันโน สุมันโตภิกขาโยยะสะสิโสเทเสทะอะสะลาอาคูปจเจกะวาสะวันติโนเตสัจะมัชะมะโตอาคาหะิโตปะลิวาลิโตเตจสัสเพอะภิกันเตสินเทเทเวสัมหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปส,สา กัสสะสะกัสสะหะทะมะทิยังเอทะคันทะทะทะหะทะพันทะทะนาเคนะพันทะมัตุโวสัมมันตาปะริวาเทระเลทะมะโอมุจิตาโกจินังจิตตตะทะมหาเสนกันหาเสนังอาบุลิยิปะนิตา ตาละมะหัจจะสะะารนังกตวาเพวะลังเพระวังยาถาปะสุวุธสโกมีโคนะฐานะยันโตสวิชุดโกตถาโสะปัจจุวตตามติสังกุโทอาศาวยังวเสตจะสัพพังอภิยายะภะภิกขะตาวานัจะขุม,มาตโตอามัญะ ยิสัทธาสาวกเกสารณนระเตมะละเสนาอภิกันตาเตวิชาณนะวิภิขะโวเตจะอตัตตปะมังกะลุงสุตตวพุทธังสารนังวีตะระเคหิปัก,กามุงเนสังมะโลมะปิอิชะยุงสเพวิชิตาสักขามาพระยาติตายะสัจส,สิโน โมทันติสหภูเตหิสวาคาเตชะนะเนสุตาติ